ยี่สิบสี่ชั่วโมงในบลูฟูดจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ปุ้ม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  ตุ้น เราก็เข้าเกมมาแล้วนะ เราเริ่มหลังจากที่เราเข้าเกมมานะเราก็จะเดินหาที่รับ quest อันนี้ไงเจอที่รับ quest แล้วโอ้เราก็จะเดินไป อ๋อพี่ชายคนนี้นี่มันน่าคุ้นๆ โอ้โหไปไปฆ่า monster งูจอกจอกจอกห้าตัวมาให้ฉัน อืมแล้วผมก็รีบไปตีอย่างไวเลยนะฮะตอนนี้ผมก็ตีมันไป ซึ่งไอ้ monster พวกนี้ผมผ่านมันมาหลายรอบแล้วซึ่งมันก็จอกจอกเป็นบ้าเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยกลัวมันเท่าไหร่ก็เลยตบมันไปแบบไม่เกรงกลัวอืมมี skill ให้ใช้ก็ต่อยตบตีกับมันไป นะแล้วก็จะตบมันไปเรื่อยๆนี่แหละนะตบมันไปตบมันไปตบมันไป แล้วก็จะตบมันนะเออ ผมว่าผมต้องตัดไปตอนที่ผมทำ quest เสร็จดีกว่านะ โอเคนะเวลก็ขึ้นมาพอสมควรเลยแหละเออ เวลห้าเวลนะผมเวลขึ้นมาห้าเวลแล้วก็อัพ stack ดีไหม ผมว่าเดี๋ยวผมจะเก็บ stack ไว้ก่อนนะค่อยอัพ นะเออ ผมก็เลยไปรับ quest ต่อนะตีมอนโง่ห้าตัว ผมก็จะตีต่อไปนะผมตีตรงนี้ดีกว่านะเพราะมันใกล้ดีแล้วผมไม่อยากเดินแบบวนแบบวงกลมมันไกล แล้วผมก็เพิ่งคิดออกว่ามันมีการฟาร์มแบบลาก monster ผมก็เลยลาก monster มานะผมก็เลยเอามาตีพร้อมกันแบบนี้ ฮึดปิ้วเฮ้ สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะโอ้โอ้แต่รอบผมเป็นเลือดครึ่งหลอดเลยเนี่ยอย่าหาทำนะอย่าหาทำ แต่ก็ ก็ได้อยู่มันก็ใช้ได้อยู่หรอกเออแบบนี้ผมก็ตีไปนะเออ แล้วเราก็รอ monster เกิดอีกรอบนึงนะ แล้วเราก็ตีไปเลย ตีแค่สองตัวน่าจะพอแล้วนะ ผมก็ตีไปนะ ปิ้ว นะแล้วก็ตีต่อไปนะเออผมเพิ่งสังเกตว่าระหว่างผมตีอยู่เวลมันขึ้นมาหนึ่งเวล <laughs> ผมเวลหกแล้ว ซึ่งเราก็ไม่ต้องใส่โค้ดนะโค้ดผมว่าเดี๋ยวผมใส่ยามจำเป็นก็ได้นะเออ คืออย่างผมไม่จำเป็นต้องใช้โค้ดหรอกนะอืมคือผมตึงเกินไปอย่างผมตึงอยู่แล้วอ่ะเออเราก็จะแบบ อืมก็ อย่าเพิ่งอัพ stack เหมือนเดิมแต่ผมสังเกตที่เงินตัวเองคือผมมีหนึ่งพันแล้วผมก็เลยคิดที่จะเดินไปซื้อคาตานะนะนะผมก็ได้เดินมาแล้วนะผมก็กดซื้อไปเลยนะพันหนึ่งคาตานะ โอเคซื้อมาแล้ว ผมก็เลยเช็คผลปีศาจสักนิดหนึ่งนะ อืมดูเหมือนจะมีผลบากีซึ่งผมอยากได้มากๆเลยสามชั่วโมงอาจจะพอแต่ก็ เอ่อ อืมเอาดีไหมนะ ผมกำลังคิดอยู่ ผมก็เลยคิดว่า เออโอเคอย่าพึ่งก็ได้ กลับไปฟาร์มต่อก่อนดีกว่า นะผมก็เลยเดินกลับไปฟาร์มนะ เออ แล้วผมก็อัพ stack นะซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะผมจะอัพอะไร ผมก็เลยปรับไปสิบแปดแล้วก็ใส่ไปที่ดาบแบบรัวๆตอนนี้ stack ดาบผมมีสิบเก้า เฮ้ยโคตรเฟี้ยวนะเลยนี่ท่านผู้ชมผมก็มารับ quest อีกเหมือนเดิมนะ แล้วเราก็ไปตีนะเวียนชงเชงชงเชงเนี่ยโอ้ฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลย นะเราก็จะฟันไปชุงชงชงครับเอ๊ะเป็นไง เนี่ยขี้เกียจใส่เอฟเฟกต์ไม่ไม่คือผมขี้เกียจใส่เสียงเอฟเฟกต์นะผมก็เลยพากย์เสียงเองซะเลยก็จะเป็นชุงชิงชุงชับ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 อาจจะได้ยินเสียงทีวีนะเดี๋ยวผมลดเสียงให้เออ ก็แค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเคแล้วก็ฟันชุงชิงชุงชับชุงชิงชุงชับไป นะเดี๋ยวข้ามดอีกสองตัวก็เสร็จ quest นี้แล้วในตอนนี้ผมเลเวลไปแล้วเห็นใช่ไหมไม่ซูมให้ดูหรอกดูเองนะ <laughs> แล้วก็จะตีไปนะตีไปตีไปตีไป เออไปหนึ่งเอาลุด เอา เอา เออดูเหมือนเมื่อกี้เน็ตจะมีปัญหานิดหน่อยก็เลยหลุดออกมานะเดี๋ยวผมเข้า map ใหม่แป๊บนึงโอเคแล้วเข้ามาในเกมอีกรอบหนึ่งแล้วป่ะฟาร์มต่อ ดีที่เวลมันไม่หายนะเออ ไป ฟาร์มต่อเดี๋ยวผมอัพ stack แป๊บนึง อัพดีไหมนะ คิดก่อน อ่าโอ้มีคนไทยด้วย อืมโอเคไม่อืม อืม อืม เอาดีป่าวะ อ๋ออัพ stack ไปแล้วโอเคไป เรายังไปเกาะต่อไปไม่ได้ แต่ผมว่า ผมจะไปขอผล หูผลแสงน่าสนใจ เดี๋ยวผมไปขอผลคนอื่นดีกว่านี่ผมก็จะ dash ไปงั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนถึงเกาะลิงเลยกัน เออแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายให้ดูก่อน ทุกคนจะได้รู้ว่าผมไปเกาะลิงจริงนะเออไม่มียอดท้อไม่มียอดท้อ โอเคนะเราก็จะว่ายไปว่ายไปเรื่อยๆนะเออ ว่ายไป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 โอเคมาถึงละ ข้ามงูมาครับ โอเคเราก็จะเดินไปตรงที่สุ่มผล นะ ผมก็เดินไปที่สุ่มผลตามปกติของผมนะเออก็เดินขึ้นมาผมเดินขึ้นมานะ แล้วก็เจอคนคนหนึ่งเขาทิ้งผลเอาไว้มีผลบอมกับผลสปริงเกินงอสุละ ผมก็กระโดดขอผลเขาอีกรอบนะ กระโดดขอผลกระโดดขอผลกระโดดขอผลนะ แต่เขาก็ไม่ให้นะ ผมก็เลยลองใช้สูตรเด็กไทยในการพิมพ์ว่า สุ่มผลให้หน่อยครับสุ่มผลให้หน่อย โอเคซึ่งเขาก็เหมือนจะไม่รู้จักภาษาไทยสักเท่าไหร่ซึ่งเขาก็สุ่มไม่ได้เหมือนกันแล้วเขาก็น่าจะมาขอผลของผมเหมือนกันผมก็เลยคิดอยู่ว่าผมจะกินสองผลนี้ดีไหมผมก็เลยขอผลทดตัวในการ พิมพ์ไปนะ เพิ่งเล่นนะเออ ตามสเต็ปเด็กไทยเพิ่งเล่น ซึ่งผมก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ให้แล้วเขาก็กดออกเกมผมหนีไปเฉยเลยจะขอผลก็จะเฉยทำไมไม่ให้กันไม่เข้าใจไอ้คนไม่มีน้ำใจ เอ้ย ไอ้คนไม่มีน้ำใจขอผลแค่นี้ทำไมไม่ให้กัน ผมก็เลยคิดว่า อืมผมก็เลยลองคิดเล่นๆดูว่าถ้าผมปรับกราฟิกเยอะๆแล้วมันจะ lag หรือเปล่า ผมก็เลยลองปรับดูก็ก็ไม่ lag นะก็เล่นได้ก็อืมก็ภาพสวยดีก็เล่นได้ไม่ lag แต่แต่ผมว่าน่าจะปรับเพิ่มเป็นเต็มเลยเอออันนี้เริ่ม lag ละใช่ใช่อันนี้เริ่ม lag อืดอืดแต่ก็ แต่ก็ยังเล่นได้ปกตินะเออ ผมก็เลยคิดว่าอืมเอาเออปรับปรับเป็นหนึ่งเหมือนเดิมดีกว่าเออปรับปรับเป็นเท่านี้เออใช่ปรับปรับเท่านี้เออ ไฮโอ้ช่างมันเถอะ ผมก็เลยคิดว่าจะกลับก่อนแล้วเฮ้ยแต่ผมเห็นผลแสงบินมาตรงที่สุ่มผล ผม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 รีบขึ้นมาผมรีบขึ้นมาทันทีครับ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากว่าเขาจะสุ่มผลใช่ไหมแล้วเขาก็สุ่มผลจริงๆแล้วผมก็พิมพ์ไปว่าขอผลขอผล <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราเขาสุ่มผลก่อนผมตื่นเต้นมากครับผมตื่นเต้นมากเฮ้ยเขาสุ่มผลเสร็จแล้วเขาได้ผลอะไรเขาได้ผลอะไรเขาได้ผลอะไรเขาได้ผลแสงครับเขาได้ผลแสงผมก็เลยกระโดดยอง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 แล้วก็พิมพ์ว่าขอผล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  ขอผมผมพิมพ์ว่าขอแล้วเหมือนมีคนจะมาแย่งผมแต่เขารู้ว่าเขาจะให้ผมหรือเปล่า ไม่รู้ เขาก็เลยคิดแบบ เออเออกูจะต่อยมึงแล้วถ้ามึงไม่ให้กู แต่เขาจะให้ผมเขาก็เลยแบบไม่ขวางทางแล้วเขาก็โยนผลแสงมาผมก็รีบกินดิแล้วผมก็ขอบคุณเขามากเย่เย่ผมได้ผลแสงเย่เย่แต่คุณจำไอ้หมวกแดงนี้ไว้นะเพราะเขาจะมาช่วยเรานะคุณจำหน้าไอ้หมวกแดงนี้ไว้นะครับอืมใช่จำไอ้หมวกแดงคนนี้ไว้ นะไอ้ที่ใช้ผลไฟนะจำไว้ครับจำไว้จำไว้ เราก็พิมพ์ว่าขอบคุณตามมารยาทเด็กชายจริงๆมาขอเฮียอะไรกับกูเนี่ยกูเตียกไปแล้วเออแล้วก็แล้วก็ขอบคุณนะไป นะตามมารยาทเด็กไทย ปิ้วยิงโชว์ไปหนึ่ง step ปิ้ว ผมรักเขามาก เย้ ทุกคนเห็นตอนผมเก็บผลปีศาจสองผลนั้นเข้าไปไหมโอ้โหเขาคนดีเนี่ยเขาบอกไม่เป็นไร แล้วก็พิมพ์ไป นับ แล้วเราก็ reset กับเกาะทันทีข้ามุยจริงเมิกเน็ตครับ <laughs> เราเก็บเกาะมาแล้วนะ แล้วเราก็จะไป รับ quest ฟาร์มต่อ โอเคงั้นผมตัดไปตอนที่ผมเปลี่ยนเกาะได้เลยแล้วกันนะเว้ยชิบ โอเคเราก็เปลี่ยนเกาะมาแล้วนะรับ quest แป๊บนึง นะแต่ผม save หรือยังนะอันนี้ผมลืมอ๋อยังไม่ได้ save งั้นผมไป save เลยวิ่งก็บินไป มีผลเสงแล้วอะไรทุกอย่างก็ง่ายขึ้นไปหมดไอ้วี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  นะผมก็รับ quest ไป save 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 เออไม่ใช่รับ quest แต่ quest จริงๆก็รับแล้วแหละแต่ผมแบบรู้สึกมัน lag เกินไปผมก็เลยปรับกราฟิกนิดหน่อยนะผมก็ไปฟาร์มต่อเลยชิวชิวแล้วก็ฟาร์มไป เออแล้วก็ไปตีลิงแค่นั้นแหละ ชงเชงชวับชงเชงชวับชงเชงชวับแบบนี้ <laughs> สุดยอดไปเลย แล้วก็จะแบบชงเชงชวับชงเชงชวับไปนะ <laughs> ไอเออผมลืมบอกไปถ้าอยากให้ อี พี สองมาไวๆทุกคนต้องกดไลค์คลิปนี้นะ เออกดกดไลค์เลยคนละไลค์นะ เออผมไม่หวังผลมากขอแค่ทุกคนชอบแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณดูนะเออขอแค่นั้นนะขอแค่ทุกคนชอบนะเออ แค่นั้นผมพอใจแล้ว แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยยังไม่จบนะผมพูดไว้เฉยเดี๋ยวพูดอีกรอบ <laughs> ตุ้ยอะไรเนี่ยขายของเก่งจริงเออแล้วก็จะฟาร์มไปนะ เออ แล้วก็จะตีลิงไปแบบนี้เรื่อยๆจนมันครบหกตัวเนี่ยตอนนี้ผมตีได้ครึ่งของหกแล้ว แล้วก็จะตีไปเรื่อยๆนะเออพูดไปจนปวดกรามไปหมดแล้วเนี่ย ก็ก็ช่างมันเถอะนะแล้วก็ฟาร์มต่อไป เนี่ยฟาร์มต่อครับฟาร์มต่อ ปิ้ว เราก็ตีไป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  นะ เอ่อโอ้ว่าสิมาแล้ว เราเปลี่ยน quest ได้แล้วแต่เรายังไม่เปลี่ยนนะแต่ผมอัพแตกแป๊บนึงเลย เราก็จะฟาร์มไปปิ้งยงจริงโอ้โห คาตานะเบาโคตรโคตรเลยใช้ดาบแสงยังแรงกว่าอีกขนาดอัพน้อยกว่าเนี่ย เนี่ย สุดยอดไปเลย โอ้โหเวลสิบเจ็ดแล้ว บัดหนึ่งผมอัพไอ้นี่ก่อนอัพ stat ก่อน อัพอะไรดี ผมก็เลย เพ่งอัพไปที่ ผลปีศาจแล้วก็อัพเออ energy กับเลือดไปนะเออ แล้วก็อัพไปนะเอออัพไปแล้วก็เราก็วิ่งบินไปนั่นแหละ มาตีบอสคิงคุง ดูเหมือนว่าจะไม่เกิดผมก็เลยรอมันเกิดนะเออ ในการ เอ เอฟ เค รอมันเกิด นะ งั้นผมก็จะตัดไปตอนที่มันเกิดโอ้นี่ไหมมันเกิดพอดีเออไม่เป็นไร แล้วเราก็จะตีไป โอ้โอ้ใช้ skill ไปนะโอ้โห ไม่สะกิดตมมะนาวตมมะกรูดตมอะไรของมันเลย เราก็จะตีไปนะเอออู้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 ตีโคตรแรงเลยว่ะ ผมก็เลยไม่กลัวสักเท่าไหร่ผมก็เลยยัด skill ไปนะ เออ เออเราก็จะตีไปปิ้งจุ๊งจิ้งจุ๊งจิ้งจุ๊งจับเออ โอ้โหตีโคตรแรง เออแล้วผมก็แตกครับ ผมก็ไม่ยอมแพ้ผมก็เลยไปตีมาอีกรอบนึง ผมก็เลยแบบรู้สึกว่ามันจะยามเกียรติกันมากเกินไปแล้วเนี่ยฉันจะฆ่าแกลิงกังอือผมก็เลยรีบบินมาฆ่ามันทันทีนะ ผมก็เลยตบมันไปจงยิงจวับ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 ไป ปิ้ว อ่ะ เราก็จะตีมันไปนะเออ เออจี้จวับจวับจวีจวับจวีจวับ เราก็จะตีมันไปโอ้เจ็บ เจ็บมากๆเลยครับพี่น้อง เอา เอา ไอ้ต้นไม้โอ้ไม่เป็นไรผมก็ตีใหม่นะเออ แล้วก็ตีไปตีไปตีไปปิ้วหูนั่นไงไอ้หมวกแดงที่ผมพูดถึงตอนนั้นเขามาช่วยเราแล้ว เย่ได้เวลาขอบคุณเขาแล้ว เย่เย่ เย่ผมดีใจมากเย่ผมตีลิงตายแล้วผมต้องขอบคุณเขาผู้นี้มากเลย ที่เขามาช่วยตอนจะปิดคลิปอยู่แล้วแต่ก็ช่างมันเถอะ นะ แต่ผมก็ว่าอืมสำหรับคลิปนี้ก็เออ ว่าไงดี ขอปิดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ